สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ร้านแล้วนะครับ ได้คนงานมา เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลายังไม่8 โมงนะครับท่านผู้ชม นี่เริ่มลงแล้วครับ ลงใส่พาเลท ลงได้ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ลงไม่ได้มันเป็นน้ำครับ ถ้าฝนตกก็ลงไม่ได้อีกครับ หน้างานแบบนี้ นะครับ ฝั่งนี้เป็นน้ำนะครับ ก็ ลงได้ฝั่งเดียวเพราะไปยังครับ คนเยอะ สบาย นี่ครับ กำลังหาเหลี่ยมอยู่ ย่างละเครื่อง แดง16เขียว16แต่ว่าแดงจะ เรียงไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่ขึ้นนะครับ ออกมุนปุ้ย ประมาณนี้นะครับ คนใหม่ขึ้นนี่ เลี้ยงบ่งามปานใด เมื่อวานนี้ของไอ้ รถสมบัติของพ่อใหญ่นั่นขาด3 ถุงว่ะใครอยู่เพิ่นนับก่อนนะ ของพ่อใหญ่เบอร์หนึ่งไหมพ่อใหญ่ก็ ไงพ้นเดี๋ยว ซื้อแล้วซื้อ นั่นแหละ
ไปลงใส่
ว่ามันเล่าไปทางล้านหมดวะผมก็บ่รู้กัน สมบัติทีมเบอร์หนึ่งไหม ใครอยู่ใครเจ้านับก่อน ใครแม่งใครเจ้าว่านับก่อนเนี่ยโอ้ยเสียเงินเลย300
ลุงพล
ใครอยู่แล้วนับเบิ่งก่อนวะ คนงานใหม่นะคนงานใหม่ขึ้นว่ามันคนเก่า เบิ่งให้เจ้าเลี้ยงปูนนี่แหละนะเห็นบ่เอากี่โต๊ะรถว่ามันผมเรียนมาให้เด้ มันเป็นนี่เองหางานคนเก่าขึ้นนั่นน่ะปูนเขียว
เรื่องมึงเรื่องมา
เทิงขาดเทิงเกินเหรอวะเนี่ยแซวสะกันอยู่โอ้ยสนุก
ก็น้ำหนักได้อยู่เนาะ
น้ำหนักก็ขาดเขาก็บอกว่าน้ำหนักขาด
ว่าจะได้ เฮ็ด บาปนึง อยากไปลงแล้วลงไปร้อยนึงว่าเอาขึ้นไปลงหมอไหมมา
<laughs>
แกผมถึงได้ยังนี้ ต้องทำบาปว่าเจ็บสองเลย
ไปลงรถไฟวัน
เป็นอยู่นี่
โอ้
ไปลงมุดเขาแต่ว่าคุณไปลงตัวนะอุ้ม ขึ้นไปร้อยนึงว่า
<laughs>
รถสอบ3 บาทเลย
เพิ่นเนี่ยไปเทห้างงัวดิ
เอาแค่ คุณนำไปลงรถสอบ บ้านพยานพวกกรรมกรนั่นนะ
ดีหน่อยครับได้คนงานมาหลายคนครับ ก็จะเสร็จไวๆนี่แหละครับ นี่ครับหาเหลี่ยมหาลายให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ถ้าฝนตกนี่ลงไม่ได้นะครับนี่ท่านผู้ชม ฝนตกนี่ก็เพื่อได้ กลางเสียกลงเหรอ ถ้าฝนตกเพิ่นนี่ลงไหน
นี่ครับ
ถ้าเกิดฝนตกเพิ่นนี่ลงยังไงเนี่ย
การ
เอาผ้าขึงบ่
ผ่าขึงกับสังกะสีได้ไหมครับ
โอ้ ข่อยแหงว่าไอ้ฝนอย่าตกเด้อแต่เนี่ย
เกี่ยวกันกับ รถพ่วงหางมันสั่นๆนะไหม
เออ
หาง รถผู้ใดก็
รถพ่วงหางกันสั่นน่ะ
งานหางสั่นนะ
จักละเด้อ
นะเป็นว่าทรงปูนนี่แหละ
เอารถอันซอขยะท้อง
แม่นครับรถสองขยะนะครับ หางสั่นมันก็
หางสั่น คันรถคอกมันเฮ็ดง่ายอยู่แล้วรถเปียข่อยนี่แหล้วมันเฮ็ดยาก
ไอ้รถหางสั่นเขาไว้รถขวบเนี่ย
โอ้หางเปียคือกัน
หางเปียกัน
หางสั้นสองเพลาหลังนะครับรถ ค่ายซอขยะทองนะครับวิ่งด้วยกันนะครับ รถร้อยเอ็ดก็ได้ นี่นะครับก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับงานก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ช่วงหน้านะครับ ว่า จะได้ไปใส่อะไรเนาะ นี่ครับตอนนี้ก็ เกือบจะครึ่งแล้วนะครับเนี่ย เกือบจะครึ่งนั่นแหละครับ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าฝนมันตกเนาะ อย่าพาท่านผู้ชมมาดู เมกะนะครับ เลด แคปเลดนะครับ หน้าเลดเป็นรถนอกนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสวยนะครับโล หัวแคปด้วยนะครับ น่าจะเป็น เครื่อง210หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคัดซีนอก ยาง825นะครับ210นะ อีหลีปะ210นี่ครับลงไปด้วยก็พาเลทตักไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงหน้านะครับท่านผู้ชม เผื่อ จะมีอะไรเด็ดๆเนาะเดี๋ยวจะอัพลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ ไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมลงเสร็จแล้วครับก็จะรับงานนะครับทีนี้ นะครับเพราะว่าเสร็จแล้วครับ เป็นเอกฉันท์นะครับ ผมลงเสร็จก่อนนะครับผมถึงจะรับงานนะครับนี่ ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ รายการต่อไปก็จะ น่าจะได้ถอยออกนะครับ ถอยแทงไส้ ไปฝั่งนู้นโอ้ยผู้ใดถือกล้องหน่อยๆวะ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เป็นเวลา 8:30 นะครับ 8:30 น่าจะได้ถอยออกนะครับถอยออกแล้วครับ ก็จะเดี๋ยวให้คนงานไปดูให้นะครับโอ้ยผู้ใดถือกล้องหน่อยๆวะ ถอยแทงซ้ายนะครับ หันหน้าเข้าร้อยเอ็ดนะครับ โอ้ยกันถอยหลังเข้ามาแต่ที่แรกนี่เจ๋วเลย นะครับแต่ว่ารถมันหลายเนาะยามมื้อเช้านะครับรถเข้าในเมืองหลายครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม หลังจากนี้ผมก็จะรับงานนะครับเดี๋ยวไปเจอกันช่วงต่อไปนะครับ ไปเจอกันบนหลังถนนเลยครับไปกันเลยครับผม นี่ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่หลังถนนเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ถอยยากมากครับรถหลาย นะครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่มีงานนะครับท่านผู้ชมอาจจะ แต่ว่าผมว่ามันต้องมีนะครับ <laughs> บังคับเลยต้องมีงานนะครับวันนี้ ผมมีพอได้นะครับวันนี้จ่ายค่างวดรถนะครับ เมื่อมีเงินดิฉันเบิกเจ้าดิเก๋ <laughs> นะครับ เกี่ยวบอกว่ารองานนะครับก็ ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็รอคนงานล้างเนื้อล้างตัวนะครับ ก็ขึ้นมา ยืนอยู่ริม เขาเรียกข้างทางนะครับ ไหลทาง นะครับ ซึ่งอันตรายมากครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายตอนที่ถอยนะครับ รถบักไหลซึ่งบีบถึงบีบแต่ให้กับพวงว่างัน นะครับ จะบ่ว่ากันเนาะเดี๋ยวเขาจังไปพ้อกันในช็อตเด็ดในช่วงอื่นแล้วกันนะครับเผื่อจะมีอะไรดีๆ เด็ดๆงามๆสวยๆนะครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตคนรถนะครับ ก็ขึ้นของเสร็จ ลงของขึ้นของลงของก็ทำวนอยู่อย่างนี้นะครับ เป็น หลายปี นะครับ8-9 ปีแล้วผมที่ทำอย่างนี้นะครับ ก็ อันตรายพอสมควรนะครับ ชีวิตหลังพวงมาลัยเนาะไม่ได้ดีไม่ได้ เลิศรู้ อะไรมากมายนะครับ ขอแค่ มีกินมีใช้ไปวันๆก็ มีความสุขแล้วนะครับลูกเมียสำบายพ่อแม่สำบายนะครับ พ่อแม่มีอยู่มีกินด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ ขอฝากช่อง หล่าน้ำเนเดอร์นะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ ก็ หลังจากนี้ผมก็จะไปยั่งอยู่ร้อยเอ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรียนไปรอไปถ่ายอยู่ร้อยเอ็ดนะครับเผื่อรองานเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรไม่เหมาะสมพูดจาอะไรไม่สุภาพไปก็ ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชม มาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก สวัสดีครับ